สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับค่าย MCB168 ครับมาอยู่กับเจ้าเกมคลีโอพัตรานะครับของค่าย PG มาได้ทุน225ครับมาเพื่อเซิร์ฟ free spin เลยครับผมดอกนี้ครับจัดไปครับ มาเพื่อซื้อ free spin เลยครับไม่ว่าจะอะไรครับดูครับ 0.00 เลยนะครับผม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ขาดทุนไปครับผมมา หมุนตัวควรเพิ่มครับ เบรกแกเอ้ยเบรกโอ้โหมาบวก2ครับมาบวก3ต้องมาแล้วเอาเตลือดไปเด็ดสวยงามครับผมมา บวก4ยังไงบวก4บวก4เบรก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 โอ้โหสวยงามครับมา มันซื้อสเปนเสร็จครับเพื่อนเพื่อนไปดิครับคุณเพิ่มทีละ4นะจ๊ะผมมาดิครับมาเปิด จัดไปมาดิครับคูณหาคูณหา คูณหามีไหมอาเบกสวยงามมาคุณเก่าแล้วคุณเก่า เปิกโอ้โหสวยงามครับสวยงาม สุดจัดประหลาดบอกครับผมมาดิครับโอ้โห คิวครับคิว ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย จังไดก็เงียบยังไงล่ะโอ้โหคิวครับสวยงามมาแล้วมาดิครับคิวต่อมายาวๆมาอีกดีครับมา เมื่อจังเมื่อใจมาครับรางวัลก้อนโตครับผมสุดจัดปารัดบอก โอ้โหรางวัลก้อนโตครับมา126นะครับผม แต่ก็ยังไม่คืนทุนอีกตามเคยครับคูณแย่11มา2ดอกสุดท้ายเป็นจังไดล่ะเอ้ยสวยงามครับดอกนี้ของแพงของแพงต้องมาโป๊กรางวัลก้อนโตครับ สุดจัดแล้วสุดจัดแล้วได้มาเท่าไรเป็นร้อยร้อยร้อยเทิดร้อยเทิดร้อยเทิด112เอ้ยกำไรแล้วกำไรแล้วดอกสุดท้ายขอเน้นเน้นขอเน้นเน้นคิว scatter ยังไง scatter scatter โอ้โหสุดครับรางวัลก้อนโตครับผม ทางไหนเนาะคูณ33อุ้ยเมกะครับสวยงามครับมารางวัลรวมได้มา396กำไรมาครับกำไรร้อยกว่านะ สุดจัดจริงๆครับผมมาปั๊บ bet จักหน่อยมา bet หาไปเลยครับผม ดอกนี้ขอเน้นๆนะ bet 5นะ มาครับผม มาเดินไปพร้อมๆกันครับ ที่มาหาเล่นเกมเพิ่มตัวคูณจักหน่อยนะ มา ของจังหวะนี้ตะเลิดไปเถิดสวยงามมา ไม่มืดครับอย่ามืดนะอย่ามืดอย่ามืด มาดิครับบวก3มา บวกสุดท้ายครับบวก4ครับบวก4มาครับ10รางวัลครับ10หมุนฟรีซาเป็นนั่นเองครับผมมาดอกแรกเงียบใจ ดอกสองมากันเงียบแม่ scatter มาครับผมได้คูณตัวคูณเพิ่มนะ scatter มาตัดหน้านี่โอ้โหหัวร้อนเลยนะครับผม จัดไปดิโอ้โหหมุนไป3 4 5ดอกเงียบจ้อย ไม่มีอย่างเลยเอเบกเอมาแล้วสวยงามไหมล่ะเอมาอีกแล้ว เอมาอีกแล้วคูณ17แล้ว เงียบครับเงียบรางวัลก้อนโตมาดิครับ จัดไปจัดไปครับโอ้โหรวยเร็วรวยเร็วรวยเร็วโอ้โห187สวยงามครับสวยงาม200แล้วครับผม มาอีก4ดอกโอ้โหยังไงล่ะฮือยังไงล่ะฮือ scatter โอ้โห มาแค่2ครับขาด3มาอีกแล้ว scatter มันมาดีจริงครับมารางวัลก้อนโตเสยครับผม คูณ25เนี่ยมา125ครับกำไรเห็นครับตอง3แล้วตอนนี้ อ้าวสวยงามดิแบบนี้ อ้าวสวยงามไปอีกที่ของแพงด้วยของแพงด้วยโอ้โห21คูณ33ครับ สุดจัดปลาลาดบอก ไหลรัวๆไปเลยครับ รางวัลเมกะแล้วซุปเปอร์ไหมครับผมโอ้โห693พุทธะ ทุน200บวกมา1,000ครับ โอ้โหอะไรขนาดนี้ เปิดไว้มารางวัลรวมได้เท่าไรครับ โอ้ปึก 1,500 ครับโอ้โหทุน200เองครับผมวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละครับผมโอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับครับขอบคุณครับ